จริงหรือไม่ที่ผู้หญิงชอบดูดวง ว่ากันว่าผู้หญิงกับดวงเนี่ยเป็นของคู่กันนะคะ อย่างน้อยๆพวกสาวๆมักจะบอกว่าการดูดวงคือที่พึ่งพาทางใจยามมีปัญหาแล้วหาทางออกไม่ได้ วันนี้ PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงจะพามาไขข้อข้องใจว่าแท้จริงแล้วผู้หญิงชอบดูดวงจริงหรือไม่ค่ะ คุณนิชาพัฒน์แต่ยินดีนะคะ อุปนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ บอกว่าจากประสบการณ์ที่ได้คลุกคลีกันในวงการหมอดู แล้วก็ธุรกิจดูดวงมาหลายสิบปี ลูกค้าที่เป็นหัวใจหลักที่หล่อเลี้ยงธุรกิจให้เจริญเติบโตได้นั่นก็คือสาวๆหลากหลายวัยและก็ทุกรุ่นนั่นเองค่ะ หมอดูนั้นเป็นที่พึ่งพาทางใจดูทั้งเรื่องงานเรื่องชีวิต ถ้าหมอดูดูได้แม่นและละเอียด ลูกค้าผู้หญิงก็จะเป็นลูกค้าประจำเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาหรือว่าหมอดูส่วนตัวกันเลยทีเดียว ทั้งดูแบบเจอตัวหรือปรึกษาผ่านโทรศัพท์ เศรษฐกิจดีหรือไม่ดีก็ไม่ได้ลดลงไปมากนะคะ เพราะว่าการทรงตัวจะอยู่อย่างนี้ต่อไป มีความเห็นที่น่าสนใจในหลายกระทู้นะคะว่าผู้หญิงตัดสินใจมาดูดวงเพราะว่าอ่อนไหวง่าย เกิดความกลัววิตกกังวลต่ออนาคต มีหมอดูมือใหม่ ได้พูดถึงเหตุผลที่ว่าทำไมผู้หญิงถึงชอบดูดวง ซึ่งประสบการณ์ตรงของเขาบอกว่ามันเป็นการสะท้อนภาพของยุคสมัยเรื่องผู้หญิงกับการดูดวง ว่ามันเป็นสิ่งที่หนีกันไม่ขาด เช่น การดูดวงเอามัน เอาสนุก ฆ่าเวลา ดูเพราะเพิ่งมีปัญหากับแฟน พวกเธอพยายามวางแผนหาหนทางให้รัก กลับมาคืนดีเหมือนเดิม หรือดูเพราะอยากรู้จักหมอดูเป็นต้นค่ะ สุดท้ายเลยคือการดูดวง มักจะเป็นงานอดิเรกในพื้นที่สาธารณะ แต่ว่ามีความเป็นส่วนตัวคนสมัยนี้แม้ว่าผู้หญิงส่วนมากจะชอบดูหมอนะคะ แต่ก็ไม่ได้เครียดกับคำทำนายมากนัก คล้ายๆกับว่ามันเป็นกิจกรรมยามว่าง เหมือนกับการไปเดินห้างซื้อของ คล้ายการช้อปปิ้งเพื่อคลายเครียดสนุกสนาน ดูดวงกับหมอดูก็เหมือนกับการแวะเข้าร้านทำผมเสริมสวย แต่ไปหาหมอดูก็เพื่อเสริมดวง ซึ่งเป็นส่วนขยายของพื้นที่ภายในบ้าน เหมือนไปจ่ายตลาดออกไปผ่อนคลาย แล้วซื้อของเข้าบ้านเหมือนส่วนต่อขยายออกมาสู่สังคมภายนอกของผู้หญิง เป็นกิจกรรมที่เรียกว่ากึ่งสาธารณะ จากมุมมองทั้งหมดจะพบคำตอบได้ไม่มากก็น้อยนะคะว่าทำไมผู้หญิงถึงเป็นลูกค้าหลักที่เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนธุรกิจหมอดูให้เติบโตในสังคมไทยได้ พอจะเป็นคำตอบได้ไหมคะว่าทำไมผู้หญิงถึงชอบดูดวง ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ